สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบ่าวโจ้ บ้านคำสร้อยครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่บ่วง ใส่บ่วงลวดพี่น้อง 10 หลัง บ่าวโจ้มาเบิ่งไม้ไว้แล้วล่ะมื้อนี้ ไม้มันพี่น้อง ไม้กะฮกแหน่จังหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังแรกเลย อ่ะ ตากล้องแพนมาเบิ่งใกล้ๆเลย มาเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเลย อ้าว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ นี่ คลองอาดลาดบนทางคอนกรีตพี่น้อง นี่คลองมันพี่น้อง อ้าว หลังแรกผ่านไปพี่น้อง เอาไปต่อหลังสองกันเลยพี่น้อง ในป่าพุ่นแล้ว ตากล้องนำมาเลย ตากล้อง ไปเลย หลังสองพี่น้อง นำมาเลย หลังสองพี่น้อง นี่เฮ็ดวิธีใส่เด้อพี่น้อง มือลูกหูบ่วงดีๆพี่น้อง กลมๆเลย เห็นชัดบ่ตากล้อง
ชัดอยู่ครับ
โอเค หลังสองพี่น้อง ใส่หลังสองใส่นี่เลย ตากล้องมาเบิ่งไกลๆเลยตากล้อง ครับพี่น้อง หลังสามเลยพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้อง คลองรวมทางคอนกรีตเลยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยพี่น้อง หลังใหม่ต่อเลยพี่น้อง ครับผม หลังที่สี่พี่น้อง โอ้ คักคือเก่าพี่น้อง นี่หลังสี่พี่น้อง โอเคพี่น้อง หลังที่ห้าเลยพี่น้อง หลังที่ห้า ตากล้องแพนให้เบิ่งใกล้ตากล้อง นี่พี่น้อง ผม ใหม่ๆเด้พี่น้อง ใหม่ๆเลย เอา จังใดกะ เดี๋ยวบ่าวโจ้ใส่ไปเรื่อยก่อนพี่น้อง ลุ้นกัน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเกือบ 6 โมงกว่าๆพี่น้อง นี่ก็เป็นป่าหนู เป็นป่าประจำที่บ่าวโจ้มาใส่ประจำเลย แต่ปีนี้บ่าวโจ้ได้มาใส่เป็นคนแรกคือเก่าพี่น้อง เอา จังใดก็รอลุ้นกันมื้ออื่นเช้า สิหมู่หรือสิจ่าหรือสิหมานส่ำใดก็ได้ รอลุ้นกันพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม เจอกันยามเช้าครับ หลังจากที่บ่าวโจ้เสร็จภารกิจเวียกการงานของบ่าวโจ้แล้ว เดี๋ยวบ่าวโจ้สิพาพี่น้องไปยามบ่วงตอนเช้า คือตอนยามคืนบ่าวโจ้บ่ได้ไปยามเด้อพี่น้อง เพราะย้านหมาเพิ่นเห่าใกล้บ้านเพิ่นหลาย ไปติดตามกันเลยพี่น้อง ถึงเป้าหมายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจ้จะพาเข้าไปยามเลย ว่ามันก็สายแล้ว เดี๋ยวหมาไปสิเห่า ไปค่อยลุ้นกันเลยพี่น้อง แรกกันเลยพี่น้อง หลังแรกพี่น้อง ยังคือเก่าพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ หลังสองเลยพี่น้อง นี่หลังสองเก่าอยู่พี่น้อง ไปต่อเลย บรรยากาศพี่น้อง ป่ามันนี่ เรื่อยๆเลยพี่น้อง สามหลังสี่หลังยังคือเก่าอยู่ เอ้า มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ใส่ละ ก็เสร็จสิ้นภารกิจการยามบ่วงมื้อนี้พี่น้อง บ่หมานพี่น้องมื้อนี้ ไปรอลุ้นมื้ออื่น ว่าบ่าวโจ้สิได้มายามอีกอยู่มื้ออื่น เพราะว่าบ่าวโจ้สิใส่ถิ่มไว้เลย หลังจากนั้นสงสัยมันยังมีกลิ่นมือของบ่าวโจ้อยู่ มื้ออื่นว่ามันสิหมานส่ำใด ค่อยรอลุ้น ค่อยติดตามกันพี่น้อง ครับผม เมือกินต้มมาม่าพี่น้อง บ่ได้หนู เมือกินต้มมาม่าตัว แม่นบ่พี่น้อง คราวหน้าถ้าได้ เฮาเฮ็ดขั่วเฮ็ดอ่อมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่สำหรับมื้อนี้ก็เมือกินต้มมาม่าซะก่อนพี่น้อง บ่าวโจ้สิกลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานปานใด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวโจ้นี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไปส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับผม